ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแข่งขัน 2 สัปดาห์ของ VCT Pacific 2024 Stage ที่ 1 นะครับ ต้องบอกเลยว่าเราได้เห็นฟอร์มการเล่นของทุกทีมนะไปพอสมควรแล้ว และก็เต็มไปด้วยเรื่องราว เต็มไปด้วยความเซอร์ไพรส์ที่บอกเลยว่าหักปากกาเซียนกันไปหลายๆคนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมที่อยู่ต่ำกว่าอันดับ 6 ลงมาใน tier list เนี่ยมันมีความปั่นป่วน มันมีความเซอร์ไพรส์เต็มไปหมดเลยนะอย่างเช่นเรื่องราวของ DFM นะครับที่บอกเลยว่าตอนนี้เขากลับมาแล้วและกลับมาอย่างรุนแรงจริงๆ ผมก็เลยขอถือโอกาสจัด tier list mid-season เลยแล้วกันว่าแต่ละทีมในสายตาผมอยู่ที่อันดับไหนกันบ้าง และด้วยที่ช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับสำหรับที่ผู้ชมเป็นสายดูวิดีโอดูคลิปนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพเพราะว่า Watch Party เนี่ยเรามีกันเกือบทุกวันเลยคือ 4 วันต่อสัปดาห์ ดูแข่งกันวันละ 7 ชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องขออภัยถ้าเกิดว่าคุณภาพของวิดีโอมันอาจจะ drop ลงไปนิดหนึ่งเพราะว่าปกติแล้วผมจะเป็นคนที่ชอบเขียนสคริปต์ไว้นะเพื่อให้ทำวิดีโอและเวลาพูดมันออกมาลื่นไหล แต่ช่วงนี้ไม่ว่างเลยครับผมนะ เหนื่อยจริงๆกับ Watch Party แต่ก็สนุกมากๆ ใครที่ยังไม่ได้รับชม Watch Party ร่วมกับช่องของผมก็มาดูกันได้นะครับ ทุกๆวันที่มีแข่งบ่ายโมงตรงนะ คือมีรายการคุยก่อนแข่งก่อนที่เราจะไปรับชมเกมสดๆกันพร้อมๆกันนั่นเอง ก่อนเริ่มเนื้อหาผมก็ขอขายของหน่อยละกันนะครับกับ Reflex ฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับชาวเกมเมอร์ที่เต็มไปด้วยสารสกัดต่างๆ ที่จะช่วยให้เล่นเกมได้ดียิ่งขึ้น เช่น L-theanine นะครับผมที่ช่วยให้หลับสบายทำให้จิตใจสงบ มีสมาธิมากขึ้น L-phenylalanine นะครับเพิ่มความตื่นตัวช่วยให้ร่างกายพร้อมเข้าสู่สภาวะเครียดหรือตื่นเต้น วิตามิน B6 ส่งเสริมการทำงานของระบบประสาท ปรับสมดุลร่างกาย สารสกัดชาเขียวนะครับที่ทำให้สดชื่นตาสว่าง ไม่ทำให้มือสั่นเหมือนคาเฟอีน สารสกัดจากดอกดาวเรืองที่บำรุงสายตาให้ไม่ถูกทำลาย และทำให้มองเห็นภาพดีขึ้น และท้ายที่สุดนะครับ L-tyrosine ที่ช่วยเสริมโฟกัสและการตอบสนองของร่างกาย ส่วนตัวเนี่ยผมก็กินไปแล้วร่วมเดือนแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเห็นผลพอสมควรเลย มันรู้สึกว่าเราโฟกัสกับการเล่นได้ดียิ่งขึ้นนะเหม่อน้อยลงมากๆ และจังหวะคลัชเนี่ยผมตั้งสติรู้สึกว่ามีสมาธิกับการเล่นมากกว่าปกติเลย แต่ว่าทำงานเอกสารเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยวอกแวกเหมือนแต่ก่อนนะครับผมสามารถจดจ่อกับพวกตัวหนังสืออะไรนานๆได้มากขึ้นครับ ใครที่สนใจศึกษารายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม หรืออยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปที่เว็บไซต์ reflexforgamers.com ได้เลย นอกจากที่คุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้คุณเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้น คุณยังสนับสนุนซีนการแข่งขัน Valorant ไปในตัวอีกด้วยนะ นั่นก็เพราะนะครับ Reflex คือผู้สนับสนุนซีนการแข่งขันหลักของ VCT ประเทศไทยนั่นเอง โอเค ขายของเสร็จละ ไปดูคลิปกันต่อได้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นไป ทีละอันดับเลยนะครับผมพอดีผมมีอันดับในใจแล้ว เราจะเริ่มจากอันดับ 11 กันก่อนเลย ในใจผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับ Bleed Esport ฮะตอนนี้คือต้องบอกเลยว่ายับเยินจริงๆสำหรับ Bleed ของเราทีมพี่พลนะครับผมนะเพิ่งขายของ Reflex ไป แล้วก็โยนเขาลงตกหน้าผาเลยนะ <laughs> แต่ต้องพูดตามตรงตามความเป็นจริงเลย Bleed Esport ตอนนี้ไม่ดีสักอย่างในเรื่องของรูปแบบการเล่นที่เขานำเสนอออกมา แผนการเล่นล่าสุดก็พอเข้ากับรูปแบบการเล่นที่เราพบเห็นได้ในการแข่งขันทั่วๆไปแล้วไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ Brimstone Solo Smoke ในด่าน Bind หรือ Harbor Solo Smoke ในด่าน Icebox มาปัจจุบันเนี่ย Icebox ก็เล่นเป็นในส่วนของ Viper แล้ว แต่สิ่งที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่ก็คือทุกคนดูไม่เข้าขากันเลย การเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันดูฝืนมันดูอึดอัด เคมีผู้เล่นเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันไม่เข้ากัน ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาจากส่วนไหน แต่ผมขอตีว่ามันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน มันคือความผิดของทุกๆ คนภายในทีมรวมไปถึงโค้ชอะไรพวกเนี้ยแข่งกันมา 3 รอบพัฒนาการเนี่ยไม่มีให้เห็นเลย ไม่มีแม้แต่แบบสัญญาณที่โอเค Bleed กำลังจะกลับมาทำให้ตอนนี้หลายๆคนตีเลยว่า Bleed ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คงยากที่จะหลุดจากอันดับ 11 ครับต้องบอกเลยว่ามรสุมของทีม Bleed นี่มาเต็มจริงๆ ตั้งแต่ช่วงดราม่าภายในทีมใช่ไหมการมาของเยทำให้ทุกอย่างดูพังหมดเลย ผมไม่ได้โทษเยนะ แต่ระบบการจัดการภายในทีมดูไม่เข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ภายในทีมของพวกเขา ก็ต้องเอาใจช่วยว่าในอนาคต 3 แมตช์ที่เหลือพวกเขาจะมีสัญญาณในเทรนด์บวกหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นอันดับ 11 ไปครองได้ง่ายๆ โดยเฉพาะยิ่งทีมที่เหลืออยู่มีแต่ทีมเก่งๆ ทั้งนั้นที่เขาต้องเจอนะด่านเซต้าเนี่ยที่ว่าเป็นด่านที่ง่ายที่สุดในสายตาผมพวกเขาก็ไม่รอดนะ ก็เลยเอา 11 ไปก่อนแล้วกัน อันดับที่ 10 ครับ Global Esport ฮะก็ยังคงเป็นทีมที่บอกเลยว่าพัฒนาการมีนะครับ ในแมตช์ล่าสุดที่เจอกับ Talon เนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ แต่ศักยภาพของผู้เล่นแสดงออกมาโดดเด่นขึ้นทุกๆ ครั้งที่มีการแข่งขัน แผนการเล่นนะอย่างด่าน Icebox เนี่ยก็ยังคงเป็นแผนการเล่นที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่ง Global Esport ได้เป็นอย่างดี และด้านที่ไม่แกร่งล่ะ ก็ยังเหมือนเดิม เคมีผู้เล่นครับ จังหวะการเข้าในบางครั้งเนี่ย มันดูกับตาลปัตรไปหมดเลย Global Esport ในจังหวะที่พวกเขาต้อง execute แผนทุกอย่างจะพังครับ ไม่ค่อยมีจังหวะไหนที่เราเห็นว่า เฮ้ย Playmaker ส่งของดีส่งนู่นส่งนี่แบบชัดเจน มีจังหวะส่งของเป๊ะจากรัสอยู่ แต่ก็ไม่ได้ มีบ่อยมาก ส่วนใหญ่ลัสเองต่างหากที่จะโชว์ฟอร์มความแม่นให้เห็นใช่ไหมโพวี่นะครับ duelist จากฟินแลนด์ฝั่งยุโรปเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากเท่าที่ควร ผมเลยมองตีความเป็นในเชิงของเคมียังไม่เข้ากันเท่าไหร่แต่อย่างน้อยพัฒนาการมีให้เห็นเอาอันดับ 10 ไปก่อนแล้วกัน มาที่อันดับ 9 ครับเซต้าครับเซต้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์ที่ 2 พัฒนาการในเรื่องของความไวไม่ออกมาเลย ยังเป็นทีมที่เล่นช้าอยู่เหมือนเดิม ผมพูดในเรื่องจุดอ่อนของเซต้าไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วใช่ไหม มาตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆ แมตช์ที่พวกเขาเจอ Bleed Esports เนี่ย ด่าน Ascent เนี่ยก็คือ หลายๆครั้งเนี่ยแพ้ภัยตัวเอง ความช้าในการเล่นผสมผสานกับความนัวที่ Bleed เขาทำได้ดีกว่า ก็ยังตอกย้ำจุดด้อยเดิมๆของเซตาแต่จุดดีก็ยังเหมือนเดิม Execute แผนเป๊ะ เหมือนเขาไม่มีปัญหาด้านเคมี มีปัญหาแค่เรื่องของการตีความการเล่น Valorant เฉยๆยังคงตีความได้ไม่ดีเท่ากับทีมอันดับต้นๆของตารางการแข่งขันณตอนนี้นั่นเอง ก็เลยเอาอันดับ 9 ไปครองไว้ก่อนละกัน มาที่อันดับ 8 ครับ Talon Esports ครับ Talon Esports นี่ต้องบอกเลยว่าพัฒนาการขึ้นทุกสัปดาห์จริงๆ Talon Esports ผมบอกเลยว่า ขาดแค่ในเรื่องของการวางหมาก การวางแผนเล็กๆน้อยๆครับ ในเรื่องของเคมีนักกีฬาผมมองว่าเขาเริ่มเข้าขากันดีแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมาของเซิร์ฟเนี่ยที่ดูเหมือนเป็นตัว buff ภายในทีมเลย เวลาจังหวะที่เล่นได้เนี่ยน้องเซิร์ฟของเราจะเฮเป็นคนแรก และทำให้mood ในทีมดูดีขึ้น และมันสะท้อนไปถึงการเล่นของ Talon Talon หลายๆ จังหวะพวกเขาเล่นได้ดีนะ แค่มีความแย่ที่เราเห็นตอนเจอกับ Gen.G ด่าน Ascent ที่ส่งกอเวเนอร์ไปเล่นคนเดียวบ่อยครั้ง แต่เพิ่มอีกจุดหนึ่งในเรื่องของความแย่เรื่องแผนคือ Icebox ของ Talon ตอนเจอกับ Global Esport รู้ทั้งรู้ว่า Global Esport นั้นเขาค่อนข้างที่จะนิ่งในเกมด่าน Icebox อยากลองของหยิบมาเจอตายคาที่นะครับผม ด่าน Breeze เนี่ยมันสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของทีม Talon ออกมาชัดเจนนะ ด่าน Breeze เนี่ยเหมือนผมกำลังมอง Talon ในเวอร์ชัน ESL Clash of Nation ถ้านักกีฬาเขาเล่นแบบไม่อึดอัด เล่นแบบเป็นตัวของตัวเอง คือด่าน Breeze ตอนเจอกับ GE เลยครับ ใช่สกอร์มันใกล้เคียง และการเล่นมันรูปแบบแปลกๆ อย่างเช่นเราล้อแบนใช่ไหมที่แบบมันชอบวิ่งไปคนเดียววิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่อะไรเงี้ย แต่พอ ทุกๆคนเล่นแบบเป็นตัวของตัวเอง ผมรู้สึกได้เลยว่า Talon Esports เนี่ยมีศักยภาพในการยกระดับอยู่ แต่พวกเขายังไม่สามารถตีโจทย์ได้แตกในเรื่องของแผนการเล่นที่ต้องพัฒนาขึ้น เคมีไปได้ไกลกว่านี้ แต่อย่างน้อยเข้าขั้นมาตรฐานแล้วสำหรับ Talon ปรับจูนนิดหน่อย มีโอกาสเข้าเพลย์ออฟมีโอกาสพิชิตอันดับต้นๆของตารางได้ครับ มาที่ทีมอันดับ 7 ครับ ทีม Secret ครับ ตอนนี้ทีม Secret ถูกยกให้เป็น Jekyll and Hyde ประจำลีกแปซิฟิก ถ้าตีเป็นสำนวนไทย ผีเข้าผีออกครับ การเล่นของทีม Secret ถ้ามึงไม่เก่งเลย มึงจะกากเลย นะทีม Secret เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เป็นทีมที่เป็นมาตรฐานเลยนะ ในสายตาของทุกๆคน ทีม Secret ไม่ใช่ทีมที่มีปัญหาในเชิงของเคมีผู้เล่น ทุกคนเล่นเข้าขากันได้ดี แผนการเล่นพวกเขาไม่ได้แย่ แต่สิ่งที่ทีม Secret จะต้องปรับปรุงด่วนเลย คือความนิ่งของ Performance เราล้อเจสซี่วาร์ดหนักมากเลยนะครับมิสเตอร์24ฮะในด่านโลตัสเพราะว่าทำอะไรไม่ถูกสักอย่าง จังหวะ timing หลุดไปหมดเลย แต่ในราวถัดมาเจสซี่วาร์ดก็แบกเกมชิบหายไปวอดเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วทีม Secret จุดเดียวที่เขาจะต้องพัฒนาขึ้นคือความนิ่งครับ เหมือนกับที่ผมพูดไว้ตั้งแต่เกริ่นใช่ไหมช่วงคลิปเกริ่นเลยก็คือทีม Secret ต้องพัฒนาความนิ่ง ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่พอต้องนิ่งมากกว่านี้นะครับ อันดับ 6 RRQ Esport ครับ เป็นทีมที่ยังคงเหมือนเดิม คือมาตรฐานแห่งแปซิฟิก คือ gatekeeper คือผู้คุมสอบลีกแปซิฟิก ถ้าใครไม่สามารถผ่านด่าน RRQ ได้ พวกเขาต่ำกว่ามาตรฐาน RRQ คือทีมที่ทุกอย่างนิ่ง ทุกอย่างเป็นมาตรฐาน และเล่นตามทฤษฎี Valorant ที่หลายๆ คนตีความเอาไว้ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาแพ้ตอนเจอกับ T1 T1 เนี่ยบอกเลยว่ามากับความแปลกครับ ผมแนะนำให้ไปดูเลย T1 ปะทะ RRQ มันเป็นเกมที่แปลกประหลาดมากๆ อย่างเช่น ด่าน Ascent มันย่อง 4 คนเข้า site ไม่ใช้ util ไม่ใช้อะไรเลย RRQ รับมือไม่ถูกครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเล่น Valorant ตามทฤษฎีตามหมากที่ทุกๆคนตีความไว้ แต่เมื่อเจอกับสถานการณ์ที่มันแปลก สถานการณ์ที่มันไม่ได้อยู่ในหนังสือ RRQ จะรับมือไม่ถูก และนั่นคือจุดอ่อนที่พวกเขาจะต้องเพิ่ม ไม่งั้นก็คงจะต่อกรกับทีมอย่าง Paper Rex ได้ยาก เพราะว่า Paper Rex นี่คือเจ้ามหาแห่งความ Creative Play ในลีกแปซิฟิกณตอนนี้นั่นเองมาที่ทีมอันดับ 5 ครับแน่นอนนะฮะคู่กัดเลย T1 ครับ T1 หลังจากที่แพ้ 3 รอบติดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า น่าเป็นห่วงนะ แต่มันมีสาเหตุที่ค่อนข้างชัดเจนนั่นคือการหายไปของ e x c u r a t e สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ e x c u r a t e บาดเจ็บข้อมือหลังจากเจอกับ Paper Rex ทำให้ 2 แมตช์ถัดไป e x c u r a t e ยิงไม่ได้whiff ตลอด ถ้าคุณไปย้อนดูคุณจะเห็นเลยว่า Firepower มันหายไปเยอะมากๆ จนกระทั่งเกมที่เจอกับ RRQ ที่ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่โตเลยคือการเปลี่ยนเอา IGL เป็น e x c u r a t e แทน และดูเหมือนว่าข้อมือของ e x c u r a t e ก็จะหายด้วยทำให้ RRQ เนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร โดนรับน้องโดย T1 ร่างทอง ที่พวกเขาหายไปใน 2 แมตช์ที่ผ่านมา T1 มีศักยภาพที่จะเป็นทีม top 4 แต่เพราะว่าพวกเขาเสีย win ให้กับทีมก่อนหน้าไปถึง 3 win นะก็คือ 1-3สำหรับสกอร์ T1 ตอนนี้ก็เลยยากที่จะพูดว่าเขาคือ top 4 ของลีก แม้ว่าศักยภาพเราจะเห็นว่าเขาสามารถต่อกรกับทีมอย่าง Paper Rex ได้ แต่ก็สถิติตอนนี้ไม่ได้เข้าทางเขาสักเท่าไหร่ ให้อันดับ 5 ไปก่อน มาที่ top 4 กันบ้างครับผม top 4 อันดับ 4 DFM ครับ ต้องบอกเลยว่า DFM ไม่ได้ชื่อ Detonation Focus Me แต่เป็น Detonation Focus Me เพราะว่าการมาของเมย์จากทีม Crazy Raccoon ที่เขา co-brand ร่วมกัน เมย์คือ firepower หลักที่ทำให้ DFM แตกต่างจากเซตาเราพูดกันบ่อยครั้งทีมญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่ execute แผนได้ดี แต่มีปัญหาเรื่องความไว Detonation Focus May พวกเขาสามารถเล่นได้ทั้งจังหวะช้าและจังหวะไว จังหวะไวเนี่ยชิงไหวพริบจากตัวของเมย์ล้วนๆเลยครับ ถ้าคุณดูแมตช์ในด่านโลตัสอ่ะพวกเขาคือ the แบกของทีม DFM เลย DFM เนี่ยถ้าพูดถึงปัญหาเรื่องแผนไม่มี เรื่องการเล่น Firepower ไม่มีแต่มีในเรื่องของความห่างของเมย์และเพื่อนร่วมทีมอีก 4 คน เพื่อนร่วมทีมอีก 4 คนดูเหมือนจะไม่สามารถตามจังหวะได้ทันในหลาย ๆ ครั้งนะทำให้สกอร์ของเมย์จะฉีกไปมากกว่าเพื่อนเสมอๆซึ่งนั่นคือสัญญาณสำคัญว่าถ้าเกิดว่า DFM อยากจะยกระดับทีมขึ้นไปอีกขั้น เขาต้องทำให้อีก 4 คนเล่นตามเมย์ทัน ยิงคมเท่าเมย์หรือว่าเพิ่มความไวให้ได้มากกว่านี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ DFM จะเข้าขั้นมาตรฐาน และสามารถที่จะต่อกรกับ ทีมมาตรฐานได้ใช่ไหมแต่ถ้าจะขึ้นไปในอันดับหนึ่งถ้าจะขึ้นไปมากกว่านี้อีก 4 คนครับ ที่จะต้องพัฒนาตามให้ได้นะมาที่อันดับ 3 ของเราครับ DRX ฮะ DRX เนี่ยต้องบอกเลยว่าพัฒนาการและศักยภาพออกมาโดดเด่นทุกๆ ครั้งที่เขาลงสนาม อันที่จริงเนี่ยผมให้เท่าๆกับ Gen.G เลยตอนนี้ DRX เนี่ยเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆ หลังจากที่เขาปรับให้ Foxy9 ไปเล่นเป็น main Sentinel และการมาของเบนที่มันไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเล่นสักเท่าไหร่ แต่ มันเหมือนเป็นชิ้นส่วนที่ทำมาให้ทุกๆคนเนี่ย sync กันทุกๆคนสามารถเล่นจังหวะไวและไปพร้อมๆกันได้ดี DRX ตอนนี้เหลือแค่พิสูจน์กับทีมเก่งๆ เหลือแค่ต้องไปเจอกับทีมเก่งๆละ ซึ่งอาจจะไปวัดอีกทีในเพลย์ออฟเลยนะครับ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นทีมที่น่ากลัวแล้ว เพราะว่าเขาได้อุดจุดอ่อนที่พวกเขาทำไม่ได้ในปีที่แล้วนั่นคือความเร็วในการเล่น ตอนนี้แผนก็มีความเร็วในการเล่นก็ได้ความคม firepower ทุกอย่างครบหมด พร้อมที่จะ contest อันดับหนึ่งของตารางการแข่งขันตอนนี้ เหลือแค่โอกาสมา ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงของเพลย์ออฟเลย อันดับ 2 ของลีกครับ ตอนนี้ตกไปเป็นของ Gen.G นะ ก่อนหน้านี้ผมให้ Paper Rex แต่ตอนนี้ให้ Gen.G Gen.G บอกเลยว่าก็ยังคงมาตรฐานการเล่นแบบเดิมๆ พวกเขาไม่ได้เล่นแย่ลง ผมบอกเลยว่า Gen.G เนี่ยมาตรฐานเสมอต้นเสมอปลาย การเล่นพวกเขาไม่ได้มีอะไรที่แย่ เว้นแต่การอนครับ ผมรู้สึกชัดเจนมากๆ และหลายๆ คนมองเป็นในภาพเดียวกันคือการอนหายไปเยอะ ในการแข่งขัน Master Madrid เราเห็นการคลัชการเล่นคมๆของการอนอยู่บ่อยครั้ง แต่พอมาในการแข่งขันลีกแปซิฟิกหายไปพอสมควรครับ เหลือเป็นเท็กเจอร์และเมเทอร์ที่ค่อนข้างแบกจังหวะในหลาย ๆ จังหวะ และด้วยที่ทีมเขายังเป็นทีมที่ตีความ Valorant แบบเชิงมาตรฐานเชิงพื้นฐานอยู่ ก็เลยทำให้ถ้าทีมที่จะมาประชันกับ Gen.G ถ้าคุณไม่เก่งเรื่องกิมมิคหรือไม่เก่งกว่าในทุกๆด้านก็คงรับมือได้ยาก แต่นั่นแหละคือสาเหตุที่ Paper Rex ชนะ Gen.G เพราะว่ากิมมิคสไตล์การเล่นของ Paper Rex ที่ไม่เหมือนใคร และนั่นแหละครับที่ส่งให้ Paper Rex ไปเป็นอันดับหนึ่งของ tier list นี้ Paper Rex หลังจากที่จิงกลับมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเหมือนเราได้ย้อนกลับไปดู Paper Rex สมัยการแข่งขันแชมเปี้ยนอีกครั้ง การเล่นของ Paper Rex ทุกอย่างดูลื่นไหล เป็นธรรมชาติ และสะท้อนถึงภาพลักษณ์ที่เราตีความ Paper Rex ไว้ก่อนที่จะมีมอนเยตเข้ามา ตอนที่มอนเยตเข้ามามอนเยตไม่ใช่ผู้เล่นที่ไม่เก่งนะ เขาเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูง แต่จะหาคนมาแทนจิงเนี่ยยากมากๆ มันคือชิ้นส่วนเฟืองสำคัญที่ถ้าไม่มีไม่ใช่ Paper Rex และเขากลับมาทวงอันดับหนึ่ง และเขาเพิ่งชนะ Gen.G ไป เขาทวงได้สำเร็จแล้ว เหลือแค่ทำให้มันเป็น Official นั่นคือการคว้าแชมป์แปซิฟิกและเป็นตัวเต็งในใจผมณตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์ไหนทำให้ผมเปลี่ยนใจในการแข่งขันอีก 2 สัปดาห์ที่เหลือครับ นี่แหละครับคือทั้งหมดของ tier list ในวันนี้ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าผมพูดตะกุกตะกักไปนิดนึงนะ เพราะว่านี่คือการด้นสดล้วนๆเลย ไม่มีสคริปต์เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนผมฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์วิดีโอนี้ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผม ในใจของคุณคุณอยากให้ทีมไหนคว้าแชมป์แปซิฟิกคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ผม PzFx ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ